ทำไมกษัตริย์ถึงทำกับแม่มดสาวแบบนี้ โดยประวัติความเป็นมาในอดีตพระเจ้าได้รังสรรค์แม่มดกับมนุษย์สร้างขึ้นมาในโลกใบนี้ พระเจ้าเนี่ยได้แบ่งพลังตนเองให้กับแม่มด เพื่อเป็นตัวแทนของพระเจ้าในการปกป้องมนุษย์ ทำให้ในปัจจุบันเนี่ย กลับกันเลยครับก็คือแม่มดกลับถูกมนุษย์ล่าซะเองทำให้อโดนิสและโคอี้เนี่ยต้องหลบๆซ่อนๆย้ายถิ่นฐานไปอยู่เมืองที่มีการยอมรับแม่มดนะครับ แต่แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ถูกศาสตร์กายภาพทางเทคโนโลยีของมนุษย์เนี่ยให้ย้ายมาณเมืองอาณาเขตของกษัตริย์นะครับหรือเรียกว่าวังราชา กษัตริย์เนี่ยก็คือจะคิดปฏิรูปแม่มดเนื่องจากไม่อยากให้มนุษย์เนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของแม่มด พร้อมทั้งมีการนำอุตสาหกรรม Gear Expansion ให้มีการพัฒนาเทคโนโลยีให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น สามารถทำให้แม่มดเนี่ยก็คือไร้พลังเมื่ออยู่ต่อหน้า หรือเรียกว่าเครื่องควบคุมอนุภาคเวทมนต์เมื่อแม่มดที่ไร้พลังเมื่ออยู่ต่อหน้ากษัตริย์ก็จะไปชมกัน